วันที่คุณตัดสินใจเดินก้าวแรกออกมา หัวใจของคุณยังเต็มไปด้วยเสียงกลัว เสียงลังเล และเสียงเก่าที่คอยฉุดรั้ง แต่คุณก็เลือกที่จะเดินต่อไป ทั้งที่ยังสั่น ทั้งที่ยังไม่มั่นใจ และก้าวแล้วก้าวเล่า เงาของคุณก็ยืดสูงขึ้นทีละนิด วันนี้ลองมองกลับไปข้างหลังสิ คุณจะเห็นรอยเท้าที่ทอดยาวบนเส้นทาง และคุณก็จะรู้สึกได้ว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไปแล้ว คุณเริ่มเป็นคนที่กล้าทำในสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ คุณเริ่มเป็นคนที่พูดในสิ่งที่ใจเรียกร้องมาตลอด คุณเริ่มเป็นคนที่วางของเก่าลงเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ คุณยังคงเดินบนเส้นทางเดิม แต่หัวใจของคุณไม่ใช่หัวใจดวงเดิมแล้ว เพราะทุกก้าวทุกบททดสอบ ทุกรอยแผล ได้สร้างคุณขึ้นมาใหม่ทีละนิด จนคุณไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ และนั่นคือสิ่งที่มีค่ากว่าจุดหมายใดๆ คุณอาจคิดว่าคุณยังเป็นแค่คนเดิม คนที่เคยพ่ายแพ้ คนที่เคยกลัว แต่ในความจริงแล้วทุกก้าวเล็กๆที่คุณกล้าเดินกำลังสลักร่องรอยใหม่ไว้ในหัวใจของคุณอยู่เสมอ ทุกบททดสอบที่เคยทำให้คุณเจ็บ กลับเปลี่ยนเป็นเกราะใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ทุกแผลที่คุณมองแล้วน้ำตาคลอกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าที่ไม่มีใครพรากไปได้อีก ทุกครั้งที่คุณฝืนยิ้ม ทั้งที่หัวใจแหลกละเอียด ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจลุก ทั้งที่ใครๆก็บอกให้ยอมแพ้ ทุกครั้งที่คุณเลือกตัวเอง ทั้งที่โลกพยายามบอกว่าคุณไม่คู่ควร คุณได้กลายเป็นคนใหม่ทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว วันที่ 120 สิ่งสำคัญไม่ใช่ปลายทาง แต่คือคนที่คุณกลายเป็นระหว่างทาง เพราะระหว่างทางคุณจะเริ่มเห็นว่าคำตอบที่ตามหามาตลอดคือคุณเอง คุณเคยคิดว่าเมื่อไปถึงจุดหมายแล้วคุณจะได้คำตอบ คุณเคยคิดว่าคำตอบนั้นอยู่ในความสำเร็จ อยู่ในการยอมรับ อยู่ในใครสักคน แต่ในที่สุดแล้วเส้นทางนี้ก็ทำให้คุณได้ค้นพบว่าคำตอบที่คุณตามหามาตลอดคือหัวใจของคุณเอง คือหัวใจที่แข็งแรงพอที่จะรักตัวเองได้ แม้จะล้มเหลว คือหัวใจที่นิ่งพอจะเลือกเส้นทางของตัวเอง แม้คนทั้งโลกจะคัดค้าน คือหัวใจที่กล้าพอจะซื่อสัตย์กับตัวเอง แม้จะต้องเสียอะไรบางอย่างไป เพราะสิ่งสำคัญจริงๆของเส้นทางนี้ไม่ใช่แค่ได้ไปถึง แต่มันคือได้กลับมาหาตัวเอง คุณเคยคิดว่าเส้นทางนี้มีไว้เพื่อตอบโจทย์บางอย่างในชีวิต คุณเคยเชื่อว่าเมื่อถึงปลายทางแล้วทุกอย่างคงจะคลี่คลาย คุณจะต้องมีความสุข จะรู้สึกเต็ม และจะรู้สึกพิเศษ จะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับทุกสิ่ง แต่เมื่อคุณเดินมาเรื่อยๆ คุณกลับพบว่าคำตอบที่แท้จริงมันไม่ได้รออยู่ที่จุดสิ้นสุด เพราะทุกครั้งที่คุณไปถึงเป้าหมายหนึ่ง โลกก็จะชี้ให้คุณเห็นอีกเป้าหมายหนึ่งเสมอ มันไม่เคยจบ มันไม่เคยพอ จนกระทั่งวันหนึ่งคุณเงียบลง คุณหันกลับมามองตัวเองในกระจก และคุณเห็นแววตาของตัวเองนั้นเปลี่ยนไป คุณเห็นความนิ่ง ความแกร่ง ความอ่อนโยนที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งสำคัญจริงๆของเส้นทางนี้ไม่ใช่แค่ได้ไปถึง แต่มันคือการได้กลับมาหาตัวเอง กลับมารู้จักตัวเอง กลับมารักตัวเองในแบบที่เป็น กลับมาซื่อสัตย์ต่อหัวใจโดยไม่ต้องรอใครอนุมัติ แล้วก็กลับมารู้สึกว่าก็แค่เป็นตัวเอง มันก็เพียงพอแล้ว ตัวอย่างของนักรบที่กลับมาหาตัวเอง ตัวอย่างที่1 ชายคนหนึ่งใช้เวลานับ10ปีสร้างธุรกิจให้เติบโต เขาทำงานจนแทบไม่มีเวลาให้ตัวเอง ครอบครัวหรือความฝันอื่นๆ วันที่เขาได้รางวัลใหญ่ เขายืนอยู่บนเวที แต่หัวใจของเขากลับว่างเปล่า เพราะเขาพบว่าตลอดทางเขาเสียความเป็นตัวเองไปทีละนิด เขาจึงเลือกก้าวลงมาจากเวทีนั้น เพื่อเริ่มใช้ชีวิตอย่างที่หัวใจต้องการจริงๆ เขาบอกตัวเองว่าฉันไม่ได้เดินมาเพื่อเป็นที่หนึ่งของใคร แต่เพื่อเป็นฉันที่แท้จริง ตัวอย่างที่สอง เธอพยายามเป็นในแบบที่คนรักต้องการ พยายามปรับ พยายามเปลี่ยน จนวันหนึ่งเขาจากเธอไป เธอจึงได้ยินเสียงของตัวเองอีกครั้ง เสียงที่อ่อนล้าแต่จริงใจ ไม่ต้องเป็นแบบใครแล้วนะ แค่เป็นตัวเองก็พอแล้ว เธอจึงหยุดวิ่งตามใคร แล้วหันมาโอบกอดตัวเอง และในวันนั้นเธอจึงรู้สึกว่าได้กลับบ้านจริงๆ ตัวอย่างที่3 เขาหนีออกจากบ้าน หนีจากความเจ็บปวดที่เคยเจอ เขาคิดว่าเมื่อออกไปไกลพอเขาจะลืมมันได้ แต่สุดท้ายเขากลับพบว่าความเจ็บปวดนั้นมันยังอยู่ในใจ วันหนึ่งเขาตัดสินใจที่จะกลับไปบ้านเดิม ยืนอยู่หน้าประตูเดิม และยอมรับอดีตนั้นอย่างสงบ เขารู้แล้วว่าไม่ต้องหนีอีกแล้ว เพราะเขาได้ยอมรับตัวเองแล้วจริงๆ เส้นทางนี้ไม่ได้พาคุณไปสู่โลกใหม่เสมอไป มันพาคุณกลับมาหาโลกเล็กๆในหัวใจ โลกที่เต็มไปด้วยเสียงของคุณจริงๆ เสียงที่อาจเบาในตอนแรก แต่ชัดเจนมากพอให้คุณกล้าอยู่ในแบบของคุณเอง เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าคุณไปถึงไหน แต่คือคุณได้กลับมาเป็นใคร มาดูเทคนิค 3 เทคนิคการเดินแบบนักรบที่กลับมาหาตัวเองกันค่ะ เทคนิคที่ 1 มองเงาตัวเองในอดีตแล้วบอกว่าขอบคุณ นักรบไม่ปฏิเสธอดีต ไม่เกลียดความผิดพลาด ไม่อายความอ่อนแอ เพราะเขารู้ว่าอดีตเหล่านั้นมันคือแผ่นหินที่รองรับทุกก้าวของเขาในวันนี้ คุณไม่ต้องเป็นศัตรูกับตัวเองในอดีต ไม่ต้องลบมันออกไป แต่ให้มองกลับไปยอมรับมันแล้วพูดว่า ขอบคุณที่กลัวแต่ยังยืนอยู่ ขอบคุณที่ล้มแต่ยังลุกมาได้ แนวทางของนักรบ ให้คุณลองหลับตาแล้วนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บหรือล้มเหลว ลองนึกภาพตัวเองในวันนั้นแล้วเดินไปหาเขาในจินตนาการ ยื่นมือไปแตะไหล่เขาแล้วยิ้มให้พร้อมกับพูดว่า ขอบคุณที่พาฉันมาถึงตรงนี้ เทคนิคที่ 2 เขียนชื่อคุณลงกลางกระดาษ แล้วล้อมรอบด้วยคำที่คุณเป็นในวันนี้ นักรบรู้จักคุณค่าของตัวเองในทุกๆก้าว ไม่รอให้ถึงเส้นชัยแล้วค่อยมาภูมิใจ คุณในวันนี้อาจยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่อยู่ไกลเกินกว่าจะหันหลังกลับ นั่นคือเหตุผลที่ต้องยอมรับสิ่งที่เป็นตัวเองเป็นแล้วในตอนนี้ แนวทางของนักรบ เขียนชื่อหรือนามแฝงของคุณลงกลางแผ่นกระดาษ ใช้เวลาเงียบๆแล้วเขียนล้อมรอบด้วยคำสั้นๆ เช่น กล้า อ่อนโยน จริงใจ แข็งแกร่งกว่าเมื่อวาน ให้คุณลองมองดูมัน แล้วพูดกับตัวเองว่า นี่คือฉันในวันนี้ และฉันภูมิใจ เทคนิคที่ 3 พูดกับตัวเองทุกคืนว่า ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันกำลังกลายเป็น นักรบไม่หยุดเดินเพราะยังไม่สำเร็จ แต่ภูมิใจในความเปลี่ยนแปลงระหว่างทางในทุกๆคืน เขามองแผลในสนามรบ แล้วกระซิบกับตัวเองว่า ฉันยังอยู่ และนั่นเพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ แนวทางของนักรบ ก่อนนอนให้คุณลองนั่งนิ่งๆ หรือมองตัวเองในกระจก สูดลมหายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันกำลังกลายเป็น แม้ฉันยังเดินไม่สุดทาง ยิ้มให้ตัวเอง และหลับไปพร้อมกับความสบายใจ สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 ขอบคุณอดีต ไม่ปฏิเสธอดีต เพราะอดีตนั้นคือรากฐาน เทคนิคที่ 2 ยอมรับปัจจุบัน ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้ว แม้ยังไม่สมบูรณ์ เทคนิคที่ 3 ภาคภูมิใจในระหว่างทาง นักรบรู้ว่าทุกก้าวนั้นมีค่า แม้ยังไปไม่ถึง คุณเดินมาถึงตรงนี้ ไม่ใช่เพราะคุณไม่กลัว คุณเดินมาถึงตรงนี้ไม่ใช่เพราะคุณเก่งกว่าใคร แต่เพราะหัวใจของคุณเลือกที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองในทุกๆก้าว แม้ก้าวเหล่านั้นจะเล็ก แม้จะเจ็บ แม้จะสั่นไหว แต่ทุกครั้งที่คุณก้าวไปในแบบของคุณเอง คุณได้สร้างคนใหม่ขึ้นมาในตัวคุณ วันนี้ลองมองย้อนกลับไป คุณไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว คุณคือคนที่กล้าหยุดอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ คือคนที่กล้าออกจากที่ที่ไม่เหมาะ คือคนที่กล้าพูดว่านี่ฉันแหละแม้โลกยังไม่เข้าใจ คุณจะเห็นว่าตลอดทางที่ผ่านมา คุณไม่ได้ตามหาสิ่งใดเลยนอกจากตัวเอง เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดของเส้นทางนี้ ไม่เคยเป็นแค่การไปให้ถึงจุดหมาย แต่มันคือการที่คุณได้กลับมาหาหัวใจที่เป็นของคุณจริงๆ สิ่งที่คุณเฝ้าตามหาอยู่เสมอ คือตัวคุณเอง คือความรู้สึกที่ว่าฉันเป็นฉันได้เต็มที่โดยไม่ต้องกลัว คือรอยยิ้มที่ไม่ต้องเสแสร้ง คือการก้าวไปโดยไม่ต้องมองรอบตัวว่าใครจะเห็นด้วยหรือไม่ เพราะตลอดทางที่ผ่านมา คุณไม่ได้หนีจากใคร คุณไม่ได้วิ่งแข่งกับใคร แต่คุณกำลังวิ่งกลับไปหาตัวเอง หัวใจที่ไม่ต้องยืมคำตอบจากใครอีกต่อไป หัวใจที่รู้สึกพอใจแม้ยังเดินไม่สุดทาง หัวใจที่สงบพอจะยืนอยู่กับตัวเองได้แม้รอบข้างจะสับสน หัวใจที่เต็มไปด้วยความรักต่อตัวเอง แม้จะมีแผลเป็นอยู่เต็มร่าง เพราะเส้นทางนี้ทั้งหมดไม่ได้เปลี่ยนโลกให้เป็นของคุณ แต่มันเปลี่ยนคุณให้เป็นของตัวเอง และนั่นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะให้ตัวเองได้ คุณไม่ได้เดินเพื่อให้ไปถึง แต่เพื่อกลับมาเป็นคุณจริงๆ และเมื่อคุณกลับมาเป็นตัวเองได้แล้ว คุณจะค้นพบว่า คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งอีกต่อไป ไม่ต้องพยายามไขว่คว้าสิ่งใด ไม่ต้องเร่งพิสูจน์ให้ใครเห็นอีกแล้ว เพราะหัวใจที่มั่นคงของคุณจะเป็นสนามพลังที่ดึงดูดทุกสิ่งที่ใช่ให้วิ่งเข้ามาหาคุณเอง และนั่น คือสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ในก้าวถัดไป ในวันต่อไปคุณจะได้รู้ว่าเมื่อคุณหยุดวิ่ง ทุกอย่างจะกลับเริ่มวิ่งมาหาคุณ พบกันในวันที่ 121 เมื่อคุณหยุดวิ่งแล้วทุกอย่างเริ่มวิ่งมาหาคุณ เพราะสิ่งที่ใช่จะเห็นคุณได้ชัดที่สุดในวันที่คุณยอมเป็นตัวเองจริงๆ